เลียนแบบช่อง 3 จนเสน่ห์หายเหลือแค่ละครน้ำเน่า เข็มซ่อนปลาย ลงจอประชันคือเธอ ถูกตั้งคำถามเสน่ห์ละครช่อง 7 หายไปไหน ลงจอพร้อมกันแย่งเรตติ้งกันสนั่นสำหรับละครน้ำดี 2 ช่องใหญ่ อย่างช่อง 7 และช่อง 3 ในคืนวันพุธและพฤหัสที่ผ่านมาสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย และคือเธอที่ทำเรตติ้งไปได้อย่างดีทั้งสองช่อง เพราะด้วยนักแสดงของทั้งสองเรื่องที่มากด้วยคุณภาพ และบทละครที่ดีจนสามารถเรียกน้ำตาจากคนดูได้ท่วมจอทั้งสองเรื่องทำให้ละครสองเรื่องนี้กินกันไม่ลงจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ละครช่อง 7 ได้ออนแอร์ไปนั้น จะมีเสียงคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับละครช่อง 7 จำนวนมากที่ได้ถามว่าเสน่ห์ของละครช่อง 7 หายไปไหน เพราะโดยปกติแล้วละครช่อง 7 มักจะมีละครแอคชั่นให้เราได้ชมเสมอๆ แต่พักหลังนี้มักจะมีแต่ละครดราม่าโรแมนติกที่หลายคนมักเรียกว่าละครน้ำเน่านั่นเอง ให้เราได้ชมอยู่บ่อยๆ จนมีคอมเมนต์ว่าหรือช่อง 7 หวังเรตติ้งจนต้องทำละครหรือผลิตละครใหม่ๆ ให้ออกมาแนวเดียวกับช่อง 3 เพื่อหวังกู้เรตติ้งกลับมาได้ดังเดิม ถือเป็นละครที่เป็นความหวังของช่องทั้งคู่สำหรับคือเธอ โดยมาริโอและยาย่าช่อง 3 vs เข็มซ่อนปลายของช่อง 7 ที่นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือคับคั่ง ทั้งนุ่นวรนุช ทิสาวริธิสา บูมกิตก้อง ยูโรยศวรรณ และก้าวจิรายุ งานนี้จึงไม่แปลกที่เมื่อลงจอประชันกันจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ แม้ว่าคือเธอจะออกอากาศนำร่องมาแล้วเกินครึ่งเรื่องก็ตาม และดูเหมือนจะเป็นไปตามคาด ซึ่งผลเรตติ้งล่าสุดต่างก็ทำผลงานได้ดีงามทั้งคู่ เริ่มที่คือเธอที่เนื้อเรื่องเข้มข้นทุกหยาดหยด ส่งผลให้ยอดดูสดทะลุ 300,000 วิวไปเรียบร้อย ซึ่งถือเป็นละครเรื่องแรกของช่อง 3 ในปีนี้ที่ทำสำเร็จ ส่วนเรตติ้งก็ทุบสถิติตัวเองเช่นกัน โดยทำไปได้ 3.8 เรียกว่าดีงามสมมง ในขณะที่เข็มซ่อนปลายของช่อง 7 ที่แม้ออกอากาศมาได้แค่ 2 ตอน แต่ก็ทำสถิติได้ก้าวกระโดดสุดๆ เพราะเปิดตัวตอนแรกไม่แรงเท่าไหร่ ได้ไปแค่ 3.1 แต่พอตอนที่ 2 เท่านั้นแหละ พุ่งทะลุมาที่ 4.1 กันเลยทีเดียว คว้าแชมป์ไปครอง สมกับที่ช่อง 7 คาดหวังไว้ งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ว่าช่อง 7 จะงัดไม้เด็ดอะไร มาโกยเรตติ้งอีก แต่เชื่อว่าเสน่ห์ของช่อง 7 ไม่ใช่มีเพียงแค่บทละครเท่านั้น แต่เป็นตัวนักแสดงด้วย เพราะหลาย ๆ เรื่องที่ช่อง 7 ได้สร้างขึ้นมานั้น มักจะเป็นละครที่ได้เลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับบทบาท และตรงคาแรคเตอร์ ต้องลุ้นกันทั้งสองเรื่องเลยค่ะ